insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ความละเอียดอ่อนทางการเมืองจากการดำรงอยู่ต่อเนื่องในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา จากเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รู้ คือรู้สึกเบื่อหน่ายที่เกิดขึ้นในสังคม นี่เป็นความรู้สึกที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ในกรณีพลเอกเปรมติณสูลานนท์เคยได้รับในห้วงการดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ไม่เพียงเพราะพลเอกเปรมติณสูลานนท์สัมผัสได้ในกระแสต่อต้านจากปัญญาชนนักวิชาการที่ถึงกับขู่ว่าจะถวายฎีกาต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่สำคัญคือเป็นบทสรุปที่ก่อรูปขึ้นในความคิดของพลเอกเปรมเมื่อฟังความรอบด้านจากทั้งคนที่แวดล้อมทั้งทหารและพลเรือนจึงพบกับหัวหน้าพรรคการเมืองที่นำโดยพลตรีชาติชายชุนหวันและเปล่งคำว่าผมพอแล้วออกมา น่าแปลกที่พลเอกประยุทธ์ไม่เคยรับรู้ถึงความรู้สึกนี้ ถามว่าบทสรุปจากพลเอกประวิตรที่แสดงออกมาในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรีมาจากพื้นฐานใด และจากนายสมคิดที่พร้อมเข้าชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาจากบทสรุปไหน หนึ่งนักการทหารและหนึ่งนักการตลาดมองจากท่วงทำนองการแสดงออกพลเอกประวิตรสุภาพเพราะแสดงให้สังคมรู้ว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นทางเลือกเดียวของสังคมไทย และด้านนายสมคิดเพียงแค่ประมวลสภาพความจริงทางเศรษฐกิจการเมืองและสรุปด้วยความชัดเจนของนักการตลาดก็ได้บอกให้สังคมไทยรู้ว่าจำเป็นต้องมีทางออกใหม่แม้ปฏิกิริยาจากพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลไม่เป็นที่พึงประสงค์สำหรับพลเอกประยุทธ์เนื่องจากไม่ได้ไพเราะเสนาะหูแต่จากพลเอกประวิตรและสมคิดก็มีความสำคัญหากกระทั่งท่าทีพลเอกประวิตรและนายสมคิดก็ไม่ได้มีความหมายและส่งผลสะเทือนก็น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งทางพลเอกประยุทธ์ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ